ดูท่วงทีเขาจะว่าอย่างไร ว่าแล้วศรีสุวรรณก็ให้ยิงปืนเป็นสัญญาณให้หยุด และให้ทอดสมอรอเรืออยู่ตรงนั้น ฝ่ายอุศเรนเห็นกำปั่นใหญ่ มีทั้งต้นหมากรากไม้เป็นสวนอยู่อย่างนั้น ไอ้ขันจะจาบจ้วง แล่นเรือไปก็เห็นจะไม่บังควร หากเกิดลบลางเข้าจะลำบาก จึงให้ชะลอเรือไว้ แล้วให้เรือใช้ไปถามดู ว่าเป็นเรือฝรั่งหรืออังกฤษอย่างไร เมื่อเรือของอุศเรนมาถาม ลูกเรือก็ไม่กล้าบอกไปก่อน รีบพาเรือใช้ของอุศเรนไปเข้าเฝ้า ศรีสมุทรเห็นเข้าก็ยังไม่ตอบ แล้วกลับถามว่า ใครใช้ให้มาถาม แล้วนายท่านชื่ออะไร บอกเรามาก่อน นายของข้าชื่ออุศเรน เป็นโอรสพระเจ้ากรุงลังกา มาแต่งงานกับพระธิดาสุวรรณมาลีกรุงผลึก ปรากฏว่าพระเจ้ากรุงผลึก กับพระธิดาหายไปในทะเล อุศเรนนายของข้าจึงมาตาม พอมาพบพวกพระองค์ ก็สงสัยสั่งให้หยุดเรือไว้พระเจ้าค่ะ สินสมุทรได้ฟังดังนั้นก็รู้ทันทีว่า เจ้าของพระมารดาของตนมาแล้ว หาก ละไว้ไม่สังหารผลาญชีวิตซะ มันจะมาชิงเอามารดาไป อย่ากันนั้นเลย จะสังหารผลาญชีวามัน แล้วเอามารดาไปให้บิดาของเราไป คิดดังนั้นแล้ว ด้วยใจเด็กเดือดดาลยิ่งนัก ไม่ปรึกษาหารือกับใคร ร้องไปว่าเหวยเหวยไอ้ฝรั่งชาวลังกา มาเที่ยวหลับตาตามหาอยู่ไม่เข้าการ อันท้าวไทยพระอัยกากรุงผลึกนั้น ไม่ได้นึกผูกสมัครสมานกับเจ้านายของพวกเจ้า จึงยก พระราชธิดาให้บิดาของเราซะแล้ว เดี๋ยวนี้พระมารดาของกูอยู่ที่นี่ อันชาตินี้เจ้านายเจ้า ไม่มีหวังซะแล้วที่จะได้พระมารดาของกูไป พวกเจ้ารีบกลับไปบอกเจ้านายของเจ้าเถิด ว่าเดี๋ยวนี้พระมารดาอยู่ที่นี่แล้ว อย่าติดตามไปซะให้ยากเลย แม้รักตัวกลัวตายแล้วก็อย่ามาอวดดี กลับไปกรุงลังกา หาเมียงามๆที่โน่นจะดีกว่า จะได้มีความสุขสบาย ไม่ต้องตายด้วย สำหรับกูเนี่ยเหรอ ชื่อว่าสินสมุทร ไปบอกเจ้านายของเจ้า กับเหตุการณ์ที่กูว่ามา พวกฝรั่ง เห็นสินสมุทรตัวเล็กเป็นเด็กก็จริง แต่ถ้าว่าเสียงขึงขัง ท่าทางน่ากลัวไม่กลัวใคร ก็พาเรือรีบกลับมา หาอุศเรน พอเรือฝรั่งไปแล้ว สินสมุทรก็วิ่งมาหาพระธิดาสุวรรณมาลี และเล่าแจ้งแถลงไขไปให้จนหมดครบถ้วน พระธิดาพอได้ฟังว่าก็ตกพระทัยยิ่งนัก เอาละ คราวนี้จะฉาวโฉ่แล้วล่ะลูกแม่ ในเมื่อจะปกปิดไว้ ปิดไว้ทำไม ไม่ปิดให้มิด กลับมาบอกอีกแล้ว เขาไปอย่างเงี้ยบอกเขาอย่างนี้มันจะดีเลยลูก เขาจะต้องรู้ว่าแม่ยังเป็นสาวอยู่ แล้ว ทั้งพระเจ้าอา เราก็จะมาพูดปดกับพระองค์ก็ไม่ได้ ถึงอย่างไรก็ต้องบอกพระบิดาให้รู้ซะก่อน จะได้ไม่อับอายขายหน้าเขา แล้วนี่พ่อมาบอก ให้มันรู้อย่างนี้ แม่เห็นที่จะแย่ ยิ่งกว่านั้น เมื่อเขาติดตามมา ไม่ได้ตัวแม่ มันจะต้องมีลบลาฆ่าฟัน เสียไพ่พลกันยกใหญ่ กว่าจะวายศึกเหนือเสือใต้ก็ไม่รู้จะเมื่อไหร่ และจะต้องมาติดตามหาพระบิดาอีกด้วย ก็เขามาพาพ่อแม่ไปลูกไม่ยอม จึงว่าไปอย่างนี้ พ่อแม่กลับเห็นว่าลูกผิดไปอย่างนั้นหรือ ประทานโทษ ลูกขอถามสักหน่อย ถ้าแม้ว่าพวกชาวลังกาจะพาพ่อแม่ไป พ่อแม่จะไปหรือจะอยู่กับลูก อันพระบิดาของลูกนั้น ไม่มียศมีศักดิ์ ไม่ควรร่วมเลียงเคียงบรรจถร เหมือนเขาเหล่าลังกา พระแม่จึงทุกข์ร้อนกลัวจะมีราคีข่าว ต่อไปนี้ลูกก็จะไม่ว่าอีกแล้ว จะบอกพวกชาวลังกาเขาว่าพระแม่ยังเป็นสาว คราวนี้คิดผิดไปซะแล้ว อันศึกเหนือเสือใต้นั้น ลูกไม่พลัน เป็นไรก็เป็นกัน จะห้ามหันให้มันเป็นเบื่อทีเดียว แต่เมื่อพระแม่เห็นว่า ลูกไม่ควรจะทำอย่างนั้น ก็สุดแท้แต่จะทรงเมตตาเถิด น้อยหรือเจ้าสินสมุทร ช่างลิ้นลมค้อนว่าสารพัดนัก อย่ามาเฝ้าโกรธครึ่งหึงหวงแทนบิดา ประเดี๋ยวพระหยิกขาซะให้เนี่ยเชียข้าเป็นแม่เจ้าต่างหาก ไม่ได้เป็นเมียพระอภัยซะเมื่อไหร่ อย่ามาพูดจงเดชเก้อเก้อ ไม่อาย ก็เมื่อผัวข้าเขามา ข้าก็จะต้องไปกับเขา เอาเจ้าไปด้วย เจ้าจะทำไม พระอภัยมณี อะไรก็อะไร ก็ ไพร่ทุรพลไปจนตาย ไปอยู่กับชาวลังกาจะดีกว่า สินสมุทรได้ฟังก็ทำหัวล่อแล้วว่า ลูกจะขอพึ่งพระบาทวาสนา ลูกจะพยายามตามไปสุดแต่จะเมตตา ลูกได้ทราบข่าวว่าไอ้ฝรั่งนั้นมันช่างฉอล้อนัก เข้าใจประหลอบประโลม อยู่ด้วยกันไม่เท่าไหร่ ลูกก็คงจะมีน้องไว้อุ้มเล่นให้เย็นใจ เพราะแม่มีผัวแล้ว ก็กลัวลืมลูกเท่านั้น เขามักจะพูดกันว่า ถูกใจแล้วมักจะหลงไหล เว้นแต่พระแม่องค์เดียว ลูกยังเชื่อใจว่า จะหลง คงไม่ฟั่นเฟือน ถึงก็ลืมลูกซะดอก พระธิดา จุดฉวย ยุดแก้มทั้งสอง ของสินสมุทรและก็ช่างบอกว่า ช่างเหน็บแนมแม่ซะนี่กระไร เห็นเจ้าพูดผิดแม่ก็ตักเตือน เจ้ายังมาแชร์เชือนว่าแม่อย่างโน้นอย่างนี้ มันน่าตีนัก พลางก็จูบเผ้า จูบผม ชมเชย เพราะพระธิดารักสินสมุทรราวกับชีวิตของพระนาง พอดีศรีสุวรรณเสด็จขึ้นเรือมา ทั้งสามก็สนทนาปราศัยกัน ฝ่ายฝรั่งลังกา ขับเรือมาถึงก็ทูลให้อุศเรนทราบ นายกำปั่นนะเป็นคนไทย อายุประมาณสัก9 ปีเท่านั้นแหละ รูปร่างก็ไม่ใหญ่โตนัก บอกว่าชื่อสินสมุทร เป็นพระราชบุตร ของพระธิดาสุวรรณมาลี อันพระธิดานั้นยังอยู่ในเรือ บอกว่าพระเจ้ากรุงผลึก ประทานให้กับพระบิดามัน แม้รูปร่างมันจะเป็น เล็กเป็นเด็กเพียงนั้น แต่ดูท่าทางมันดุดันไม่เกรงใคร อุศเรนได้ฟังก็ขัดพระทัย ดังใครมาตัดเอาเสียนนี่ขาดกระเด็น เหงื่อไหลโสม จนต้องเอาผ้าเช็ด นึกในใจว่าต้องสู้ไม่ถอยหนี ตัดถามไปว่า แล้วมึงเห็นตัวผัวมันหรือเปล่า ไม่เห็นพระเจ้าค่ะ ดีละไอ้เดรัจฉาน กูจะจับแล่เนื้อเอาเกลือทาให้ได้ มันจะอวดเก่งสักไหน เดี๋ยวก็คงจะได้รู้ดี อุศเรนด่าขโมงโฉงเฉง แล้วก็เชิญพระอภัยมณีมานั่งปรึกษา พระองค์ รู้ตำราศึกสงครามมาบ้างหรืออย่างไร ช่วยบอกข้าหน่อยเถอะ พระอภัยมณี พอได้ยินว่า สินสมุทร ก็รู้ว่าเป็นพระลูกรัก ไอ้ครั้นจะแจ้งไปตามความจริง ก็เกรงว่ากลัวจะไม่ใช่ลูก จึงคิด จะไปดูให้รู้แน่ เพราะมันอยู่ห่างกันเหลือเกิน ไม่รู้ไม่เห็นว่าใครเป็นใคร ยิ่งนึกตึกตรอง เห็นทีแล้วก็ห้าม ว่าการสงครามนะ เราได้ศึกษาเล่าเรียน มันยังครบสิ้นถ้วนกระบวนยุทธไม่ได้บกพร่อง อันกลศึกสี่ประการ โบราณท่านว่าไว้ ว่า อัน ประธานของนายทัพจะต้องมีประการหนึ่ง คือถึงแม้ว่า จะโกรธแค้นแสนเดือดดาลอย่างไร ก็ต้องให้หักให้หายไปเหมือนดับไฟ แล้วค่อยคิดอ่านการศึกให้มันดี แม้จะจับไม่มั่น คั้นก็ไม่ตาย อีกประการหนึ่ง ถ้าเห็นข้าศึก ยังฮึกฮักโกธาอยู่ ก็หักโหมเหมือนน้ำเชี่ยว ขวางเรือไว้ก็ย่อมไม่เหมาะ ต้องสังเกตดูให้รู้แน่ในกลอุบาย อีกประการหนึ่งให้รู้ที่หลบไล่ ทหารที่ไม่เคยศึก ต้องฝึกฝนทั้งถ้อยคำ สำหรับสั่งให้เป็นที่แน่นอน อย่าวนเวียนเหมือนงาช้าง ประการหนึ่ง จะชนะศึกได้นั้น ต้องตึกตรองหรือยักย้ายหลายอย่าง ทั้งต้องดูท่วงทีกิริยา อย่าวางใจแก่ข้าศึก อันพวกพ้องของเรานั้น ถ้าแม้ว่าเกิดศึกเมื่อไร เราก็จะช่วยสู้รบด้วยแต่เวลานี้ เราขอเป่าปี่ห้ามศึกไว้ ทีหนึ่งก่อน จะเรียกนายใหญ่ให้มาหา แล้วก็ มาไต่ถามเรื่องพระธิดา จะมาหรือไม่มา ก็ให้รู้แน่ อุศเรนได้ฟังก็เห็นจริงทุกประการ ดีพระทัยนัก จึงตรัสว่า ขอพระทัยเจ้าพี่มาก ถ้าแม้น ได้เหมือนอย่างว่ามันก็จะดี น้องก็จะขอเอาพระธิดา คืนไปกรุงลังกาเท่านั้น ขอพระพี่ ช่วยน้องให้เรียบร้อยด้วยเถิด พระอภัยมณี เห็นฝรั่ง หยิบปี่ที่ข้างพระที่มาให้ แล้วก็มานั่งเหนือบัลลังก์รัฐ สำรวมใจนมัสการ แล้วก็เป่าปี่ ให้ สนอ วิเวกกังวานหวาน เป็นเนื้อความ ชวนให้อะไรและเศร้าสร้อย ว่าดังนี้ โอ้สงสาร สุริฉายจะบ่ายคล้อย พี่ คลาดแคล้วแก้วตา มาวาเหว ท้องทะเล แลเปล่าให้เศร้าสร้อย ป่านนี้ น้องสองคนกับลูกน้อย จะล่องลอย ไปอยู่หนตำบลใด เลื่อยเลื่อย เฉย วา ยุ พัดแผ้ว เสียงเหมือนแก้วพลอยจิตพิสมัย หอมรวยรวยช่วยชื่นรื่นฤทัย เหมือนใกล้ๆ เข้ามาแล้วแก้วตา พี่เอ๋ยแก้วพี่เอ๋ย เขาบอกว่ามาใน ลำ เรือกำปั่น หรือสุวรรณมารีเจ้าพี่เอ๋ย สินสมุทรไม่มาหาบิดาเลย พ่อจะเชยใครเล่า เจ้าพ่ออา แม้อยู่ลำกำปั่นเหมือนมันหมาย จงแหวกว่ายสายสมุทร ผุดมหา แล้วแหบแหน หวนครวญโหย โรยชวา พระแกล้งว่าไปในเพลง วังเวงใจ อุสเลน บรรดาทั้งหารทั้งกองทัพ ก็หลับไหลไปเพราะเสียงปรี เว้นแต่ศิษยาสานุศิษย์ของพระอภัยมณีไม่เป็นไร เพราะว่า ทุกคนนี่ รู้เรื่องดีอุดหู ไม่ฟังเพลง ดังล่องลอยจึงไม่หลับ จนกระทั่ง ถึงเรือสินสมุทร ห่างไปประมาณสัก100 เส้น